สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นค่ะ วันนี้ก็มาย้ายก้าบอนสีอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆค่ะ มาดูนะคะ ดินผสมปลูกนะคะ ดินนะคะที่จะใช้เพาะกล้าบอนสีนะคะ แบบนี้ค่ะนะคะ และวันนี้ก็จะมี2สูตรด้วยกันที่ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ว่าบอนสีที่เพื่อนๆเลี้ยงอ่ะเลี้ยงนอกตู้หรือในตู้ ถ้าเลี้ยงนอกตู้ต้องใช้ดินผสมแบบไหน เลี้ยงในตู้ใช้ดินผสมแบบไหน วันนี้แหละค่ะน้อยหน่าจะบอกหมดเปลือกเลยจ้า มาค่ะเพื่อนๆนะคะ วัสดุนะคะที่ใช้ปลูกบอนสีอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือดิน ใบก้ามปูหมัก นะคะ ที่น้อยหน่าใช้เนาะใบก้ามปูหมักนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะมีนะคะสตาร์เกิลจีตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยนะคะกำจัดพวกแมลงที่ ไข่ของไข่แมลงที่อยู่ในที่มันอาจจะติดมากับ ใบก้ามปูหมักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไข่แมลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่มันอยู่ในนี้เนาะ นะคะสตาร์เกิลจีก็จะช่วยได้ แล้วอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็น มูลไส้เดือน นะคะ เป็นมูลไส้เดือนนะเพื่อนๆนะคะ ถ้า ใบก้ามปูหมักนะคะ เยอะขนาดนี้ก็ใส่2ตะกร้าแบบนี้เลย นะคะทำเอง ใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> ทำเองใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้เพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องขี้เหนียว เฮ้ยน้อยนะใส่เยอะขนาดนี้แล้วมันจะตายไหมอ่ะ นะคะ มันจะร้อนไหมอะไรไหมบอกก่อนเลยว่านะคะ มูลไส้เดือนเพื่อนๆมูลไส้เดือนไม่มีความร้อนไม่มีความเค็ม เพราะอะไรเพื่อนๆลองนึกสภาพตามที่น้อยหนาพูดเลยนะนึกภาพตามไม่ใช่นึกสภาพนึกภาพตามที่น้อยหนาบอกเลยนะคะ มูลไส้เดือนออกมาจากก้นไส้เดือนถูกไหมถ้ามันมีความเค็มถ้ามันมีความร้อนไส้เดือนก็จะอยู่ไม่ได้ถูกไหมคะ เนี่ยแหละแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเค็มเกินไปจะร้อนเกินไปหรือแต่อย่างใดถ้ามันมีความเค็มมากเกินไปความร้อนมากเกินไปตัวแม่มันที่ขี้ไส้เดือนออกมาให้เราใช้เนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะใส่ไปได้เลย มีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อยถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่มีขี้ไส้เดือนน้อยหนาทำไงโทรมาหาน้อยหนาค่ะน้อยหนามีจำหน่ายอะนะงานขายก็เข้าอะใครไม่มีก็โทรมานะคะอยากได้มูลไส้เดือนจังเลยพี่หาซื้อไม่ได้โทรมาหาน้อยหนาเลยค่ะตามเบอร์นี้เลยเนาะนะคะ อ่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ลืมบอกไปว่าดินที่น้อยหนาผสมตอนนี้นะคะจะใช้นะคะ เพราะ ก้าบอนที่จะเลี้ยงในตู้นะคะเลี้ยงในตู้อบบอนนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้องแยกนะ แล้วก็โรยสตาร์เกิลจีแบบนี้เลย ไม่เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะ กับต้นไม้ของเรานะคะใส่ไปได้เลยกะ นะคะแล้วก็คลุกเคล้าไปเลยแบบนี้ค่ะนะคะจะทำลายหนอนไข่ที่ไข่หนอน <laughs> จะทำลายไข่หนอนที่มันมากับใบก้ามปูนี่แหละนะเพื่อนๆ นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะคะต่อมา ก็จะมาใส่กระถาง4 นิ้วกันเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้เลย นี่เพื่อนๆเห็นชัดไหม นะคะ ขยับกล้องนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นไม่ชัดนะคะ อ่ะโอเค นะคะ นี่ใส่แบบนี้เลยเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้เลยอ่ะเลือกมันหน่อยนะคะแล้วก็ มาจ้ะนะคะก้าบอนสีดึงรากเห็นแบบนี้เลย วางไปค่ะ นะคะวางไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กบไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ใส่ไปเลย ใส่ไปแบบนี้เลย เคาะเคาะหน่อย เนี่ยค่ะแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราหล่อน้ำ หล่อน้ำแล้วนำเข้าตู้อบบอนสีได้เลย นะคะอันนี้คือสูตรแรกนะสำหรับที่ใส่ ที่ใช้ สูตรแรกนะคะที่ใช้ เพาะกล้า นะคะเพาะต้นกล้าบอนสี แล้วเอาไปเลี้ยงในตู้อบ นะคะแล้วเอาไปเลี้ยงในตู้อบนะคะบอนสี ที่ออกมาใหม่ลูกไม้เอ่ยอะไรเอ่ยก็แล้วแต่ นะที่ออกมาใหม่3 ปี 5 ปีที่เพิ่งออกมานับถอยหลังไปนะก็คือต้องเลี้ยงในตู้เพราะว่าความแข็งแรงยังมีไม่มากพอไม่เหมือนชายชนไม่เหมือนบอนเก่าๆนะคะไม่เหมือนบอนเก่าๆที่เขาผลิตสายพันธุ์มาแล้วประมาณ10 ปี 20 ปีอันนั้นนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วเพราะเขามีความแข็งแรงทนทานนะคะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะเสถียรแล้ว นะคะเสถียรแล้วเนาะ มีการปรับตัวกับสภาพอากาศของเราได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะวันนี้ก็มีมาให้ดูเหมือนกันเหมือนฮกหลงนี่อันนี้ฮกหลงนะคะฮกหลงชิ้นผ่า ยังไม่กัดสีเพื่อนๆอันเนี้ยน้อยหนาก็จะเอา เลี้ยงนอกตู้นะเลี้ยงใช้จานรองกระถาง ไม่ได้หล่อน้ำนะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะใช้เป็นวิธีการที่รดน้ำนะคะทุกวันเอานะคะส่วนผสมในการที่น้อยหนาจะปลูกฮกหลง นะคะอันนี้แล้วเลี้ยงนอกตู้นะคะก็สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ นี่เลยจ้ะ กาบมะพร้าวสับแช่น้ำเพราะว่ามีความชุ่มชื้นเพราะว่ากาบมะพร้าวเนี่ยเขาจะดูดซับน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะและบอนสีเนี่ยเขาจะชอบความชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะ เนาะชอบความชื้นชอบความโปร่งนะคะ ก็เนี่ยเพิ่มกาบมะพร้าวอีกหนึ่งอย่างอ่ะเดี๋ยวนะคะเราไม่ย้ายกาบมะพร้าวไปเนาะแต่เราจะเอา ใบก้ามปูที่ผสมไว้เมื่อกี้ย้ายมาใส่แบบนี้เลยเพื่อนๆ ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรให้มากง่ายๆค่ะนะคะเพียงแค่เรารู้ว่าบอนสีชนิดนี้จะต้องเลี้ยงในสถานที่แบบไหนอ่ะเลี้ยงในตู้เลี้ยงนอกตู้แค่นั้นพอดินจะต้องใช้แบบไหนเท่านั้นพอค่ะ วิธีการผสมก็แบบนี้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันเนี้ยก็เสร็จแล้วดินสำหรับเลี้ยงบอนสีนอกตู้ นะคะแค่นี้เองง่ายๆ เพื่อนๆนะคะ นี่แหละแค่เรารู้ว่าบอนสีที่เราจะเลี้ยงอะค่ะเขาสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมบอนสีที่เราจะเลี้ยงสามารถที่มันจะต้องเลี้ยงในตู้อย่างเดียวเลยหรือเปล่านะคะเราต้องศึกษาด้วยนะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเนาะถ้าใครไม่เข้าใจลักษณะของบอนสีว่าต้องการอยู่ในตู้หรือนอกตู้อย่างเงี้ยก็จะทำให้เขาตายได้เหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะบอกแล้วคลิปนี้นะคะแฉหมดบอกหมดเปลือกไม่มีกั๊กนะคะ เพราะว่าน้อยหน่าก็เลี้ยงบอนสีมานานแล้วเหมือนกันนะคะก็เนาะจากประสบการณ์ที่เลี้ยงนะคะ อันไหนควรอยู่นอกตู้อันไหนควรอยู่ในตู้นะคะนอกตู้ใช้ดินแบบไหนในตู้ใช้ดินแบบไหนเนี่ยค่ะวันนี้ก็เลย เอามาบอกเพื่อนๆนะคะฮกหลงน้อยหน่าจะปลูกเป็นกอใหญ่ เป็นกระถางใหญ่ก็ใส่ไปเลยนี่ใส่เลยแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียส แล้วเราก็จะมา รื้อกระถางฮกหลงกันเพื่อนๆนะคะ ก็จะมารื้อกระถางฮกหลง นะคะดึงรากขึ้นแบบนี้เลยโหดไหมไม่โหดหรอกนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะจัดฟอร์มเขาจัดกอเขานะคะ จะให้เขาเป็นพุ่มเนาะ นะคะนี่ เดี๋ยวนะจัดกอเขาก่อนจัดระเบียบกอนะคะจัดระเบียบกอ นี่ค่ะจัดระเบียบกอแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็วางไปแบบนี้เลยค่ะ จัดระเบียบกอเขาเสร็จนะ แล้วก็ใส่ดินไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ฮกหลงนะคะ เดี๋ยวพอเขากัดสีแล้วก็จะเป็นกอใหญ่พุ่มใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็หวังว่าเนาะเทคนิคที่น้อยหน่าบอกเพื่อนๆไปวันนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่นะคะ หลายๆท่านที่ชื่นชอบรักการปลูกบอนสีนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะภัคจิราการ์เด้นค่ะ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วเนาะก็นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย